สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ กับซีรีส์ปิดเทอมเล็กหัวใจวุ่นรถไฟ EP นี้ มาตะลุยอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วง กรุงเทพอภิวัฒน์ถึงอยุธยา บรรยากาศเป็นยังไง เชิญชมคลิปได้เลยครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับการอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ประจำเดือนตุลาคมนะครับ หลังจากแอดมินได้อัปเดตล่าสุดในช่วงเดือนเมษายนกับปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ รอบนี้เป็นปิดเทอมเล็กหัวใจวุ่นรถไฟนะครับ โดยวันนี้ขบวน 135 นั้นจอดในชานชาลาที่ 1 ทุกทีจะจอดในชานชาลาที่ 2 นะครับ รอบนี้ขอเก็บบรรยากาศการอัปเดตการก่อสร้างนะครับ ในบางส่วนที่เสร็จสิ้นแล้ว แอดมินจะไม่ได้อัปเดตไว้นะครับ กับบรรยากาศยามเช้าอันสวยงามนะครับ แสงแดดอ่อนๆ ชมกับโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับ ได้มีการอัปเดตโครงสร้างหลังคาใหม่นะครับ ขยายจากพื้นที่เดิม เพื่ออำนวยความสะดวกกับ พนักงานในการซ่อมและดูแลรถจักรครับ เห็นอยู่ข้างล่างนั้นมีขบวนรถไฟที่จะเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อและกรุงเทพหัวลำโพง วันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีเหลือเกินนะครับ หวังว่าบรรยากาศแบบนี้จะดีในตลอดแนวเส้นทางจนถึงสถานีรถไฟนครราชสีมา ซึ่งเป็นปลายทางที่แอดมินได้ สำรวจนะครับ วันนี้แอดมินโดยสารในคันที่ 3 นะครับ บรรยากาศก็จะหนาแน่นนิดนึงนะครับในช่วงวันหยุดปลายสัปดาห์ หยุด 3 วันซะด้วย มาทีไรแซงกันประจำนะครับ กับน้องหนูแดง รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะครับ ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานีนะครับ ได้เริ่มต้นเข้าสู่ของพื้นที่สัญญาที่ 4-2 งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะทางโดยรวม 21.80 กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัท ยูนิค เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น จำกัด มหาชน โดยมูลค่าการก่อสร้าง 10,570 ล้านบาท รู้สึกว่าได้เข้าพื้นที่แล้วนะครับสำหรับสัญญาที่ 4-2 เริ่มต้นตั้งแต่ดอนเมืองถึงนวนครนะครับ อยู่ทางด้านแถบขวาของตัวขบวนรถนะครับ ตอนนี้ขบวนรถเร็ว 135 ได้สู่พื้นดินแล้วนะครับ จากทางยกระดับตั้งแต่กรุงเทพอภิวัฒน์ ถึงดอนเมือง บรรยากาศสบายๆนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไป ถ้าเทียบกับเดือนเมษายนนี่ร้อนตับแตกแน่นอนนะครับ เริ่มออกพื้นที่ชนบทนะครับ แถบรังสิตแล้ว ป้ายหยุดรถมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อยู่ในช่วงท้ายของสัญญาที่ 4-2 นะครับ เริ่มเข้าพื้นที่กันแล้ว กับสัญญาที่ 4-2 งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะทางโดยรวม 21.80 กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดย Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง 10,570 ล้านบาท ศูนย์จ่ายผงปูน PPI เชียงรากน้อย ได้มีการเปลี่ยนแปลงทางเข้าศูนย์จ่ายผงปูนใหม่นะครับ บริเวณเชียงรากน้อย สถานีรถไฟเชียงรากน้อย ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี อยู่ในพื้นที่ของสัญญาที่ 4-3 งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทางโดยรวม 23 กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยกิจการร่วมค้า CSNWR AS ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัท China State Construction Engineering ประเทศไทย จำกัด บริษัทนวัฒพัฒนาการจำกัดมหาชน และบริษัท ASS Chino Ass Engineering 1964 จำกัด ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง 11,525 ล้านบาท ซึ่งในสัญญาที่ 4-3 นั้นมีการคืบหน้าโครงการก่อสร้างไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงบริเวณนี้ กลับมาในรอบนี้นะครับ เสาตอม่อรถไฟความเร็วสูงนั้นเรียงรายเป็นระยะทางยาวเลยทีเดียว สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ย้ายฝั่งมาด้านขวาบ้างนะครับ เพื่อหลบ ตัวสถานีรถไฟบางปะอินนะครับ เริ่มเข้าพื้นที่เหมือนกันนะครับบริเวณนี้ต่อหม้อนั้นเรียงรายนั้นสวยงามเลยทีเดียว สถานีรถไฟบางปะอิน อีกมุมมองหนึ่งนะครับ โค้งอันสวยงามเลยทีนะครับ ก่อนเข้าสถานีรถไฟบ้านโพ สถานีรถไฟบ้านโพ ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับสำหรับสถานีรถไฟบ้านโพ อาจมีการได้รื้อในเร็วๆนี้ ตอนนี้อยู่กับขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี อยู่ในช่วงท้ายๆของสัญญาที่ 4-3 งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทางโดยรวม 23 กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบกล่าวการโดยกิจการร่วมค้า CS NWR AS ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัท China State Construction Engineering ประเทศไทย จำกัด บริษัทนวัฒน์พัฒนาการจำกัดมหาชน และบริษัท ASS Chino S Engineering 1964 จำกัด ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง 11,525 ล้านบาท ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี อยู่ในห้วงของสัญญาที่ 4-5 งานก่อสร้างคันทางระดับดินและโครงสร้างยกระดับ ช่วงบ้านโพถึงพระแก้ว ระยะทางโดยรวม 13.30 กิโลเมตร รวมไปถึงงานก่อสร้างสถานีรถไฟอยุธยา ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทบุญชัยพาณิชย์ 1979 จำกัด ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง 9,913 ล้านบาท ซึ่งสัญญาตรงนี้ยังติดปัญหาเรื่องของ การลงนาม และของผลกระทบทางวัฒนธรรม HIA ยังไม่ได้ข้อยุตินะครับ ตอนนี้เลยยังไม่ได้ดำเนินการก่อสร้าง แต่ยังได้ข่าวว่าในเดือนตุลานี้ น่าจะเริ่มสัญญาแล้วนะครับ แต่วันที่บันทึกนั้นยังไม่มี การคืบหน้าใดๆนะครับ ก็ติดตามแล้วกัน ขบวนรถเร็วที่ 35 กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟ อยุธยานะครับ สถานีรถไฟอยุธยา
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ขอบริการขบวนรถ202 35 โดมา ทำรักษาขบวนรถต้องรบกวนนะครับ ขบวนรถที่เทียบในชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถเร็ว2ตอน1ขบวนที่ 135รับส่งผู้โดยสารจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีอุบลราชธานีครับ สถานีขบวนรถที่จอดรอได้เลยนะครับ
ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใหม่ใน EP ต่อไปกับซีรีส์ปิดเทอมเล็กหัวใจวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ